ถึงแม้ว่าหนูจะทำยังไม่สำเร็จ แต่ก็รู้ว่าหนูเนี่ยมีความพยายามมากๆ พี่แอดจ๋าช่วยเอาฟุตบอลให้หนูหน่อยสิคะ มีนาครับ ลองพยายามหยิบบอลเองให้พี่แอดดูหน่อยสิคะ พี่แอดมันไกลมากเลยนะคะ มีนาจะหยิบได้ไงล่ะคะ ลองหรือยังล่ะคะ เบื่อพี่แอดเราหนูช่วยเหลือตัวเองก็ได้ คิดสิคิด เอาไงดี ทำไงดีเรา
อืม อืม ใช้สมองนั่งสมาธิ อา
คิดออกแล้ว ถึงแม้ว่าวันนี้น้องมีนาจะยังทำไม่สำเร็จ แต่เราก็เห็นแล้วนะครับว่าเขาเนี่ยค่อนข้างฉลาดมากพอสมควรเลยล่ะ ใช้ทั้งงวง ใช้ทั้งตัว แล้วก็ใช้ทั้งขา แค่นี้ต่อไปเนี่ยก็เอาตัวรอดได้สบายแล้วล่ะ เก่งมากเลยครับมีนา หลังจากนั้นพี่ต้าก็หยิบบอลให้เขาเล่นต่อนะครับ ที่เห็นน่ะทดสอบเด็กดูเฉยๆครับ หลังจากนั้นช่วงนี้เนี่ยอากาศเริ่มร้อนแล้วนะครับ ก็เลยต้องจับอาบน้ำกันหน่อย วันนี้ไม่เหนื่อยมากครับ เพราะว่าเด็กเขาเนี่ยเรียบร้อยเป็นกรณีพิเศษครับ ให้ความร่วมมือในการอาบน้ำอย่างดี ไม่มีงอแงเลยครับ
ไปเล่นน้ำเตะไป
พี่แอดมีนาอยากเล่นน้ำแล้วค่ะ
เล่นน้ำเตะไป
มีนาเนี่ยชอบเล่นน้ำมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันเย็นดีค่ะ เวลาได้เล่นน้ำ แม่หนูก็ชอบมากด้วย พี่แอดดูสิคะ เดี๋ยวนี้อาบน้ำให้หนู แล้วก็อาบให้แม่แสนดีของหนูด้วย เราสองตัวเหมือนกันเลยค่ะ พี่แอดชอบน้ำเหมือนกัน
ช้างเนี่ยทุกตัวชอบอาบน้ำเหมือนกันหมดเลยอะครับมีนา
อ้าวเหรอคะ
ใช่ค่ะ เห็นน้ำไม่ได้เลย ต้องรีบวิ่งลงไปหาหรือวิ่งลงไปนอนเล่นน้ำทันที มีนารู้ไหมว่าช้างเป็นสัตว์ที่ผิวหนังหนามาก มีสีเข้มและก็ไม่มีต่อมเหงื่อ จึงทำให้ช้างเป็นสัตว์ขี้ร้อน ชอบเล่นน้ำเล่นโคลน ชอบเอาดินหรือหญ้ามาปกคลุมตัว จะได้ไม่ร้อนมากค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเจอน้ำเนี่ย ช้างก็เลยรีบพุ่งไปหาทันทีเลยไงล่ะคะ ส่วนมีนาน่ะต้องรีบฝึกพ่นดินพ่นน้ำให้ได้นะ เอาให้เก่ง ต่อไปหนูเนี่ยต้องใช้เยอะมากเลยนะ
โอเคค่ะพี่แอด มีนาจะฝึกให้เก่งๆเลยค่ะ
ดี ดีดีหาง ดิ้นอย่างฮะ บอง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  พ่นน้ำพ่นน้ำ พ่นน้ำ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 เออนะ ไปไปเลยครับ สวยนะ เนี่ยเนี่ย เดี๋ยวเนาะหนาวเนาะ เดี๋ยวเนาะหนาวหนาว ดีบ้อง บ้องดิ บ้องดิ ยืนอยู่นะ
วันนี้เป็นวันพิเศษครับ นานๆครั้งที่เธอเนี่ยจะเรียบร้อย เล่นแบบเบาๆให้เราเนี่ยได้เห็นกัน เด็กเขากำลังยืนกินกล้วยกับพี่ควานอยู่ครับ แบบว่าเรียบร้อยมากเลยครับ ปกติเขาไม่ใช่แบบนี้หรอกนะครับ จำภาพเอาไว้นะ เขาเป็นภาพที่หาดูยากมาก
พี่แอดก็เวอร์เกินไปนะคะ มีนาเนี่ยไม่ได้ซนมากขนาดนั้นสักหน่อยนึง
ใครบอกว่าหนูซนมาก พี่ไม่ได้พูด หนูร้อนตัวนี่นา พี่แค่บอกว่าเล่นแบบเบาๆไม่เป็นแค่นั้นเอง
แหมส้มจุกไม่ได้โง่นะพี่แอด ส้มจุกก็ฉลาดพอตัวอยู่นะคะ ต่อไปเนี่ยหนูจะเลิกซนให้ดูแล้วพี่แอดจะเหงาคอยดูสิคะ
ทำได้หรือ
คอยดูสิ อย่างน้อยวันนี้ก็ได้เริ่มต้นแล้ว พรุ่งนี้ก็ค่อยว่ากันใหม่
นั่นไง ว่าแล้วเชียว
ไปกินกล้วยต่อดีกว่า กินกล้วยอร่อยกว่าเถียงกับพี่แอดซะอีก
ขอบคุณหมอ ลุงควาน พี่ควาน และเจ้าหน้าที่จากโคชบาลลำปางทุกท่านนะครับ ที่ดูแลมีนาเป็นอย่างดี ทำให้น้องเนี่ยมีแต่ความสุข และก็ที่ขาดไม่ได้ขอบคุณครับพี่ต้า ที่ส่งความสุขของมีนามาให้เราเนี่ยได้ดูกันในทุกวันครับ
นี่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  โกงนะเฮาเนี่ยที่หลัง ที่หลังนะ